ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของเราจะมานำเสนอเรื่องศิลปะแบบ Pop Art ศิลปะแบบโรแมนติก แล้วก็ศิลปะแบบไคเนติกค่ะ โดยสมาชิกในกลุ่มนะคะ ก็จะมีเลขที่สี่ เลขที่สิบ แล้วก็เลขที่สิบหกค่ะ ศิลปะแบบ Pop Art นะคะ ศิลปะแบบ Pop Art มาจากภาษาอังกฤษว่า Popular Art ค่ะ ซึ่งแปลว่าศิลปะที่เป็นที่นิยม โดยการเคลื่อนไหวของ Pop Art ในอเมริกาและอังกฤษเกิดขึ้นในคศหนึ่งเก้าห้าศูนย์ ค่ะ โดยนำแรงบันดาลใจมาจากแนวความคิดของสังคมบริโภคและความนิยมในสังคมมาสร้างเป็นงานศิลปะ อย่างเช่น การ์ตูน รูปโฆษณา รูปถ่ายดารา ภาพยนตร์ ที่ประชาชนคลั่งไคล้ค่ะ Pop Art นะคะ เป็นศิลปะที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน ศิลปินในลัทธินี้มีความเชื่อว่าศิลปะสร้างขึ้นจากสิ่งต่างๆ ที่มีอยู่ในชีวิตประจำวัน เป็นการแสดงออกถึงความรู้สึกของประสบการณ์ทั้งหมดของศิลปินในช่วงเวลาหนึ่งและสถานที่หนึ่งเท่านั้นค่ะ รูปแบบของศิลปะนั้นจะขึ้นอยู่กับความสนใจของศิลปิน ค่ะ ศิลปินคนสำคัญนะคะ ก็คือ แอนดี้ วอร์ฮอล ค่ะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นศิลปินชั้นนำระดับซูเปอร์สตาร์ของอเมริกาหรือของโลกค่ะ นอกจากจะเป็นศิลปินที่มีผลงานยอดเยี่ยมแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบแล้ว วอร์ฮอล นะคะ ยังถือว่าเป็นดาวของสังคมนครนิวยอร์กอีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าทั้งชีวิตแล้วก็ผลงานของเขาเนี่ยป๊อปมากๆเลยค่ะ ลักษณะเฉพาะตัวของวอร์ฮอลนะคะ ที่ทุกคนรู้จักกันดีก็คือการทำงานจิตรกรรมด้วยเทคนิคภาพพิมพ์ฉลุลายผ้าฉลุค่ะ เทคนิคดังกล่าวนะคะ เป็นวิธีการสร้างงานพิมพ์ในระดับอุตสาหกรรมค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือผลงานสำคัญนะคะของวอร์ฮอลค่ะ ค่ะ สองนะคะ ก็คือศิลปะแบบโรแมนติก หรือว่าโรแมนตินิส Romanticism ค่ะ ศิลปะแบบโรแมนติกนะคะ เป็นศิลปะรอยต่อจากแบบนีโอคลาสสิกค่ะ แสดงถึงเรื่องราวที่น่าตื่นใจ เร้าใจ สะเทือนอารมณ์แก่ผู้พบเห็น ศิลปะแบบโรแมนติกมีความเชื่อว่าศิลปะจะสร้างสรรค์ตัวของมันเองขึ้น ได้ด้วยคุณค่าทางอารมณ์ของผู้ดูและก็ผู้สร้างสรรค์ค่ะ ค่ะ สำหรับศิลปินคนสำคัญนะคะ ก็คือเจริโคค่ะ เจริโคนะคะ เป็นศิลปินชาวฝรั่งเศสที่มีอิทธิพลอย่างลึกซึ้ง จิตรกรและช่างพิมพ์หินที่รู้จักกันในแพรของเมดูซ่าและภาพวาดอื่นๆ ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้บุกเบิกสกุลโรแมนติกฝรั่งเศสคนหนึ่งเลยค่ะ ซึ่งถึงแม้ว่าเขาจะตายแล้วนะคะ สาวกของเขาก็กลายเป็นหนึ่งในผู้บุกเบิกของสกุลโรแมนติก ผลงานจิตรกรรมที่มีชื่อเสียงมากก็คือการอับปางของเรือเมดูซ่าแล้วก็เดลาครัวค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือเป็นผลงานที่สำคัญของเขาค่ะ ค่ะ สามนะคะ ก็คือศิลปะแบบไคเนติกค่ะ หรือว่า Kinetic Art ค่ะ Kinetic Art นะคะ เป็นลักษณะของศิลปะสมัยใหม่รูปแบบหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวค่ะ เกี่ยวข้องกับรูปแบบที่มองเห็นเป็นสำคัญ ภายใต้อำนาจของแรง คลื่น แสง ร่วมกับความคิดสร้างสรรค์ของศิลปิน เพื่อสะท้อนสภาพสังคมปัจจุบันค่ะ แนวคิดเริ่มแรกนะคะก็คือ Impressionism หรือว่าการเคลื่อนไหวผ่านทางท่าทาง ผ่านทางเรื่องราวค่ะ Post Impressionism ก็คือผ่านแปรงแล้วก็จุดสีค่ะ Futurism นะคะ ก็คือการเคลื่อนที่ของบริเวณว่างที่มากๆซ้ำๆค่ะ แล้วก็ Cubism นะคะ ก็คือใช้รูปแบบ plane หลายๆ plane Abstract Expressionism ก็คือใช้ความเคลื่อนไหวของร่างกายค่ะ ลักษณะการเคลื่อนไหวของ Kinetic Art นะคะ ก็คือ Real Movement ก็คือการเคลื่อนไหวได้ด้วยวัสดุที่นำมาประกอบเป็นตัวผลงาน Visual Movement เคลื่อนไหวได้ด้วยลักษณะรูปแบบนั้นลวงลวงตา จากการใช้ทัศนธาตุในผลงานที่อยู่นิ่งทำให้เกิดภาพลวงตา สั่นผ้า แล้วก็เคลื่อนไหวทางความรู้สึกค่ะ ศิลปินที่สำคัญนะคะก็คืออเล็กซานเดอร์ คันเดอร์ค่ะ เป็นชาวอเมริกัน ประติมากรที่รู้จักกันทั้งนวัตกรรมโทรศัพท์มือถือ ประติมากรรมสาธารณะขนาดมหึมา เขาไม่ได้จำกัดงานศิลปะของเขาไว้ที่งานประติมากรรมเท่านั้นค่ะ เขายังสร้างภาพวาดเครื่องประดับชุดละครและเครื่องแต่งกายด้วยค่ะ ค่ะ นี่ก็คือผลงานสำคัญของเขาค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ